สวัสดีครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูทุเรียนนะครับ มัน ติดโรคมาจากในแปลงนะครับ เป็นโรคเพลี้ยหอยนะครับ นี่ครับ อาการหนักมากเลยนะครับดูยอด นี่ครับ ใต้ใบ ตัวนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์พื้นเมืองนะครับ จะเอามาเสริมรากนะครับนี่ครับต้นนี้ ดูนะครับ มันติดมาจากในแปลงที่ซื้อมานะครับ ทุเรียน สามสี่ต้นเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ แต่ต้นนี้อาการหนักที่สุดนะครับ เดี๋ยวผม จะฉีด สาร คิงพลัสนะครับ นี่นะครับ เป็นสารอินทรีย์นะครับ คิงพลัสนะครับ เพื่อกำจัด เพลี้ยนี้นะครับ ดู ยอดใหม่ที่ออกมานะครับ อีกสักพักหนึ่งมันก็ จะลามขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ของใหม่ยอดใหม่ยังไม่มีนะครับนี่ต้อง ขีดกันไว้ก่อนนะครับ นี่ครับยอดที่มีนะครับ นี่ครับที่โดนไปแล้วนะครับมันเป็นไปแล้วนะครับ นี่อาการหนักมากเลยครับดูใต้ใบครับ นี่ครับ ใบก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต้นนี้หนักที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นนั้นนะครับ ต้นนี้ก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ ไม่เหมือนต้นนู้นนะครับ แมลงก็กินไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเรา จะฉีดไล่นะครับ ฉีดคิงพลัสนะครับ นี่ครับ ดูครับ มีเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ ถือว่า ไม่หนักเท่าไหร่นะครับต้นนี้ ต้นนู้นอาการหนักนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นหมูสันคิงนะครับ ทุเรียนจะเสริมรากนะครับ แต่ยังไม่ได้เสริมนะครับ เอาออกมา ปลูกไว้ข้างๆแล้วนะครับ นี่นะครับ หมูซันคิงนะครับ นี่เป็น มีทุเรียนพันธุ์ พื้นเมือง อยู่ข้างๆนะครับ สามต้นนะครับ เพราะว่าจะเอา เสริมรากนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เสริมนะครับ นี่ใบมูซานคิงนะครับ ใส่ ปุ๋ยคิงโชบุไปแล้วนะครับ ใส่ครั้งที่สองนะครับ ทุเรียน เกือบหนึ่งปีแล้วนะครับ นี่เป็นพื้นเมืองนะครับ ดูแข็งแรงสมบูรณ์สดชื่นนะครับ แต่ ต้นที่เรา ให้ดูต้นแรกนะครับ มันจะหนักนะครับ อาการหนักมากครับ มีแมลงไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ ใบสวยงามนะครับ ทางนู้นนะครับ ที่มันหมอนทองนะครับ สามต้นนะครับ ที่ว่ามันอาการมันหนักๆนะครับ สามสี่ต้นนะครับ <coughs> แต่ต้นแรกที่ให้ดูนะครับ จะหนักที่สุดนะครับ เดินไปดูนะครับ ปลูกใกล้ต้นยางนะครับ <coughs> ต้นนี้มีแต่ไม่เยอะนะครับ แต่ต้นแรกที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ เยอะนะครับต้นนั้น แล้ว ดูท่าทางมันไม่สดชื่นเลยนะครับ อาการดูน่าจะ ขาดน้ำแล้วนะครับ ทุเรียนยังไม่ได้ มีการวางท่อระบายท่อ การให้น้ำอะไรนะครับ ใช้วิธีการรดน้ำเอานะครับ ตักน้ำมารดเอานะ ดูนะครับ <coughs> นี่มันมีแค่เล็กน้อยนะครับแต่ไม่เยอะ ใบจะเหลืองๆอยู่นะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นะครับ ไม่หนักครับต้นนี้ ต้นแรกนะครับหนักนะครับ การมัน ใช้ได้เลยนะครับ นี่แมลง ก็กินยอดมันนะครับ ต้นนี้สวยนะครับ แต่มันมี ทุเรียนพื้นเมืองอยู่ข้างๆนะครับ เอาไว้เสริมรากนะครับ ต้นนี้ไม่มีนะครับ ต้นนี้ ก็ไม่มีเท่าไหร่นะครับ มีเหมือนกันแต่ไม่หนักนะครับไม่เหมือนต้นแรกนะครับ ต้นแรกอาการหนักมากนะครับ ต้นนี้ใบสวยเลยนะครับดำ นี่ครับ คิงโชบุนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เกษตรกรที่ปลูกทุเรียนนะครับ นำไปใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่อำเภอสะเดานะครับตัวแทนจำหน่ายก็อยู่ ใกล้ควายแดงบ้านใหม่นะครับ เชิญไปแวะชมแวะ แวะชมปรึกษาทางร้านได้นะครับ ทางตัวแทนจำหน่ายได้นะครับ ปุ๋ย ตัวแทนจำหน่ายใช้เองด้วยนะครับแล้วก็มาจำหน่ายเพื่อ แบ่งปันให้กับ ชาวสวนทุเรียนได้ใช้นะครับเพราะว่าเป็นปุ๋ยที่ดีนะครับ ถ้าปุ๋ยไม่ดีแกก็ ไม่ไม่อยากจะแนะนำให้ใช้นะครับนี่ของเขาดีจริงๆนะครับ นะครับ สำหรับ คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ หลังจากนี้อีกสิบห้าวันนะครับเราจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะครับว่าเพลี้ย หอยมันจะ หยุดกินต้นทุเรียน หรือเปล่าใบทุเรียนอีกหรือเปล่านะครับ ว่าอาการมันจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ